พัฒน์ครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันกนิษฐ์แก้วเนตรมาจากโรงเรียนเมธาพัฒน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้จะมาบรรเลงเดี่ยวระนาดทุ้ม เพลงกล่อมนารีชั้นเดียวค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
จบลงแล้วครับจากโรงเรียนเมธาพัฒน์ครับผม